สนับสนุนโดยร้านอาหารคิมจู kimju Korean Healthy Grill ประเทศเกาหลีนับได้ว่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ทันสมัย หรือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามสำหรับวันนี้รายการอาซ่าของเรา ขอแนะนำแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตติด top 5 สำหรับการมาเที่ยวเกาหลีเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือเกาะนามินั่นเอง
ที่นี่คือที่ไหนคะพี่
ที่นี่คือเกาะนามิ
โอ้โห ซึ่งเป็นเกาะที่แบบใครหลายคนก็รู้ดีนะคะ
นะครับ
ว่าใช้ถ่ายซีรีส์เรื่อง Winter Love Song นั่นเองนะคะ แล้วก็
ครับผม
ยังมีหนังไทยของเรากวนมึนโฮ
อืม
โรแมนติกสุดๆเลยค่ะที่นี่
ครับเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าสถานที่โรแมนติกที่เขาว่ากันเนี่ยมันโรแมนติกขนาดไหนครับ
ไปกันเลย
เกาะนามิตั้งอยู่ในเมืองชุนชอน จังหวัดคังวอน ห่างจากกรุงโซลเพียง 60 กิโลเมตรเองค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเกาหลีใต้ และเป็นที่รู้จักของแฟนๆซีรีส์เกาหลีเป็นอย่างดี มีลักษณะเป็นเกาะกลางแม่น้ำรูปร่างเหมือนใบไม้ลอยน้ำ เกาะนี้เกิดจากการสร้างเขื่อนชองเปียงกั้นแม่น้ำบุกฮัน ชื่อของเกาะนามิถูกตั้งขึ้นตามชื่อของนายพลนามิ ซึ่งเป็นนายทหารที่มีชื่อเสียงมากในสมัยราชวงศ์โชซอน
The day you start to doubt it is the day you don't get through.
เกาะนามิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดโรแมนติกที่หลายๆ คนโดยเฉพาะคู่รักต้องไปเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นฉากหลังของซีรีส์และภาพยนตร์เกาหลีโรแมนติกซึ้งกินใจยอดฮิตหลาย ๆ เรื่อง รวมถึงเรื่อง Winter Love Song หรือเพลงรักในสายลมหนาว ซึ่งความประทับใจยังคงอยู่ในใจของสาวไทยหลาย ๆ คนค่ะ ที่นี่เลยกลายเป็นเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยว ในการตามรอยซีรีส์เกาหลี ไฮไลท์ก็อยู่ที่รูปปั้นของเบยองจุนและแชงจีอู คู่พระนางในละคร ที่เปรียบเสมือนแลนด์มาร์คให้แฟนๆผู้คลั่งไคล้ได้โพสท่าถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันอย่างสนุกสนานค่ะ
It's not for anybody else. Don't tell.
โอ้ยตอนนี้นะคะ อากาศหนาวมากเลย สังเกตได้จากพื้นน้ำนะคะ
ใช่ครับพื้นน้ำเนี่ยจริงๆเราสามารถลงไปเหยียบได้นะ
แต่ถ้าเกิดพี่เขาลงไปนี่คือแตกอะค่ะ แล้วก็จม
พอๆกันอะ พอๆกันอะไม่รู้ใครงมใครรอบนี้
ช่วงที่รายการอาซ่าของเรามาเที่ยวที่เกาะนามิเนี่ยเป็นช่วงปลายหน้าหนาวค่ะ แต่ยังคงมีหิมะและน้ำแข็งให้เห็นกันอยู่ทำให้เกาะแห่งนี้มีทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ จริงๆ แล้วถ้าจะยกให้เกาะนามิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยทุกฤดูกาลก็คงไม่ผิดค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ผลิต่างก็มีเสน่ห์น่าหลงไหลแตกต่างกันไป มาช่วงไหนก็ได้รับความประทับใจไม่ซ้ำกันค่ะ
ความรู้สึกว่าอิจฉาตาร้อนนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่เหมาะแก่การมาคนเดียวครับ เหมาะแก่การมาเป็นคู่เป็นอย่างยิ่งเลย
ด้วยความสวยงามและบรรยากาศสุดโรแมนติกของเกาะแห่งนี้ทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ออกเดทยอดฮิตของหนุ่มสาวเกาหลี นอกจากนี้บนเกาะแห่งนี้ยังมีศูนย์นิทรรศการต่างๆ ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกน่ารักน่ารักที่จัดแต่งได้เข้ากับบรรยากาศโรแมนติกสุดๆเลยล่ะค่ะ แถมยังได้เลือกซื้อเลือกช็อปของที่ระลึกน่ารักติดไม้ติดมือกลับไปอีกด้วยค่ะ สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวในเกาหลีของรายการอาซ่าวันนี้ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์แสนใจดีของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือร้านอาหารคิมจูค่ะ kimju Korean Healthy Grill มีสาขาเกือบทั่วกรุงเทพเลยค่ะ ที่นี่เขามีเมนูเด็ดๆสำหรับคน love อาหารเกาหลีอย่างมิล่าด้วย ถ้าคิดถึงอาหารเกาหลีมาที่ร้านอาหารคิมจูได้เลยค่ะ และพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
Was there's Americans on the shore, Arabs on the beach and lovers on the floor. Maybe, maybe now we're all going to war. Half time, the Turkish boys will score.